สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาเล่าประวัตินะครับ เสื้อกั๊กกันนะครับผมในยุคพระเจ้าชาลส์นะครับที่สองของราชวงศ์อังกฤษนะครับ เป็นผู้ที่ทรงนำเสื้อกั๊กมาใช้นะครับ ประกอบฉลองพระองค์นะครับ และชุดของข้าราชบริพารเนี่ยครับพร้อมกับงานนะครับ พระราชพิธีต่างๆนะครับ ซึ่งต่อมานะครับจอห์นเอเวอลีนนะครับ นักเขียนในยุคสมัยของพระเจ้าชาลส์นะครับ ที่สองได้เขียนถึงเรื่องราวแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้นะครับ ในวันที่ สิบแปด ตุลานะครับ ปี หนึ่งหกหกหก นะครับ นับเป็นครั้งแรกนะครับ ในราชสำนักของกษัตริย์นะครับ ของทรงพระองค์นะครับ คล้ายดังรูปนะครับ เป็นชนชาวตะวันออก ที่เป็นเสื้อคอปกนะครับ เสื้อคลุม และภายใต้นั้นนะครับ เป็นเสื้อผ้าอกนะครับ ที่ผูกปมเงื่อนอย่างแน่นหนานะครับ และบันทึกเช่นนี้นะครับ ยังกล่าวที่มาครับของเสื้อกั๊กนะครับ ถ้อยคำเดิมว่าเวสนะครับ ที่แปลว่าเวสเตอร์ลอสนะครับ ที่หมายถึงนะครับ เสื้อจะไม่ใส่พ้นเอวของผู้ใส่นะครับ โดยเสื้อนะครับ ผ้าของบุรุษนะครับ รูปแบบนะครับ การสวมเสื้อกั๊กไว้ใต้เสื้อคลุมนะครับ ได้กลายเป็นแฟชั่นนะครับ ที่เผยแพร่นะครับ ในคนยุคนั้นนะครับ ช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด นะครับ จนมีความนิยมนะครับ ที่จะสวมเสื้อกั๊กสีสดใสนะครับ ไว้ภายในและดำเนินไปเช่นนี้นะครับ จนถึงศตวรรษที่ สิบเก้า นะครับ ที่มีการจำกัดสีนะครับ ลงในเข้าอยู่ยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงนะครับ หลังการปฏิวัตินะครับฝรั่งเศสปี หนึ่งเจ็ดแปดเก้า นะครับ พวกต่อต้านชนชั้นสูงนะครับ ได้กลายเป็นผู้กำหนดรูปแบบของการแต่งกายของชาวฝรั่งเศสนะครับ และชาวยุโรปทั่วไปนะครับ พวกเขานะครับได้ทำเสื้อกั๊กลดความประณีตนะครับ และความศักดิ์สิทธิ์ลงนั่นเองนะครับ ราวปี หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ นะครับ เสื้อกั๊กนะครับถูกออกแบบให้สั้นลงนะครับ และแนบลำตัวมากขึ้นนะครับ และมีความสำคัญนะครับ เป็นรองแค่เพียงเสื้อคลุมเท่านั้นนะครับ การออกแบบนะครับให้แนบตัวให้เกิดแน่นนะครับสรีระของผู้สวมใส่นะครับ ทั้งไหล่แผ่นอกและเอวนะครับ การใส่เสื้อกั๊กนะครับ แปรเปลี่ยนจากเรื่องอำนาจนะครับ อันศักดิ์สิทธิ์นะครับ มีความสวยงามนะครับ เฉพาะทำตัวนะครับ ให้กลายเป็นเครื่องแบบพื้นฐานนะครับ ที่ขาดไม่ได้นะครับ แทนที่จะเป็นเครื่องแบบลำลองใต้เสื้อคลุมนะครับ อีกทั้งนะครับ คุณสมบัติในการปกป้องความหนาวเย็นในแถบยุโรปนะครับ อีกชั้นนะครับ ก็ทำให้มันได้รับความเผยแพร่มากขึ้นนะครับ การเปลี่ยนแปลงเสื้อกั๊กนะให้กลายเป็นเสื้อผ้าที่สามารถเข้าถึงได้หลักประวัติศาสตร์นะครับ ของฝรั่งเศสนะครับ นั่นก็คือนะครับ การรื้อความหมายเดิมของเสื้อกั๊กนะครับ ให้กลายเป็นเครื่องเครื่องแต่งกายสามัญนะครับ ไม่ใช่เครื่องแบบสูงส่งนั่นเองนะครับ เมื่อโลกเข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบ นะครับ เสื้อกั๊กนะครับได้กลายเป็นผลิตภัณฑ์นะครับสำคัญนะครับของธุรกิจเสื้อผ้าผู้ชายและชุดลำลองทั่วไปนะครับ จนกระทั่งนะครับช่วงกลางศตวรรษที่ ยี่สิบ นะครับ การเกิดขึ้นนะครับของสงครามโลกนะครับได้ทำให้เกิดการขาดแคลนวัตถุดิบนะครับ เสื้อกั๊กนะครับที่ต้องใช้เนื้อผ้าและความประณีตนะครับในการตัดเริ่มนะครับเสื่อมคลายความนิยมลดน้อยลงนะครับจนกระทั่งนะครับปีศตวรรษที่ หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะครับเริ่มเข้าสู่ช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับเสื้อกั๊กนะครับก็กลับมาสู่ความนิยมอีกครั้งนะครับผ่านทางภาพยนตร์ตัวเอกนะครับในเรื่อง Blood Caddies at Sundance นะครับอันเป็นเรื่องราวนะครับของคาวบอยนะครับนอกรีตนะครับได้สวมใส่เสื้อกั๊กนะครับเป็นเครื่องแบบนะครับอีกทั้งในภาพยนตร์ของกลุ่มโจรปล้นธนาคารนะครับที่นิยมแต่งตัวนะครับเสื้อผ้าอันมานิยมในแบบนี้นะครับและก็ขาดเสื้อกั๊กกันไม่ได้นะครับการกลับมาของเสื้อกั๊กนะครับที่พบเห็นได้มากที่สุดนะครับในสื่อร่วมสมัยนะครับ ได้ถูกเผยแพร่นะครับผ่านทางกีฬาสนุกเกอร์นะครับและเสื้อกั๊กนะครับได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการแข่งขันอันสุภาพนะครับ